ใด
ท่านอยู่ที่ใดท่านใหม่
หาเจ้าไม่เจอ โหรถเต็มเลย
ท่านใหม่ข้าอยู่ที่นี่ เนี่ยยืนอยู่เนี่ยเห็นบ้างเปล่า เฮ้ยพี่ใหม่อยู่ไหนวะพี่ไม่
อยู่ฮอ
พอ
โอ้ทำไมเขาใส่ชุดเหมือนกัน
มาเป็นทัวร์ไงมาเป็นทัวร์ไง
สี่คน <laughs>
ไอ้สัตว์เอ้ยกูเจอทัวร์แล้ว
น่ากลัวนะเรา
น่าจะเป็นทัวร์จีนเอาไม่ใช่อาจจะเป็นทัวร์ไทย มาเจอเมืองลงบวกเหมือนเดิม ไปพลทหาร เฮ้ยเข้าเมืองเข้าเมืองฉีกเข้าเมืองเลย มีคนเดี๋ยวผมเอารถก่อน เราจะไม่เป็นไอ้จอด เราจะมีรถ ตำรวจรถตำรวจเห็นป่ะพี่ตามผมมาป่ะลงเมืองอ่ะ W อ่ะ W อ่ะ เมือง C4 มาท่าน เข้าไปฟาร์มของกัน ข้าเก็บรถเอง เร็ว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  อุ้ยชน ขอปืนเฮ้ยโอ้โห เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี เฮ้ยด้านหลังมีรถ พี่ใหม่มาเอา
มีชั้นสองนะ
พี่ใหม่มาเอารถหลังร้านอาหารนะมาเอากุญแจ ผมเก็บน้ำมันไว้ละ มีกระเป๋ายังพี่
ได้ละ
เป๋าเล็กเป๋าใหญ่อะ
ใหญ่
โอเค ชักแม็กแป๊บนึง มี AK ป่ะ
มี
เยอะป่ะเยอะป่ะ
สองบอก
สองบอกเอ้ยเอามาขอบอกหนึ่ง
แต่เก็บกระจุนไปหมดแล้วนะ
เฮ้ยงั้นพี่ถือไว้ก่อนเลยดีกว่า ผมถือ AR 2บอกเลยดีกว่า
เก็บก็ไม่ได้
ไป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  go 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 man
User joined your channel.
สวัสดีค่ะใครเหรอ พี่ใหม่มาเอากุญแจรถหลังร้านก่อนเลย ไปเอาเลยบนรถจิ๊บ เดี๋ยวให้เก็บกุญแจป่ะล่ะบางทีเดี๋ยว เอากุญแจเอากุญแจออกกุญแจออกนั่งรถไปด้วยกัน มา come to with me แป๊บนึง
ยังไม่มีรองเท้า
เฮ้ยข้างในร้านเนี่ยลงไปเอาดิมี Converse เต็มเลยเข้าไปเอาเข้าไปเอา
โอเค
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวพาไปฟาร์มตึกด้านหน้าเฮ้ยดูจุดกัน โอ้โหสบาย อยู่ได้อะอยู่เมืองนี้ได้เลยอะ หาปืนหาปืน พี่ใหม่มี AR ป่ะ
AR ตรงนี้
มี AR ป่ะ เอามาเดี๋ยววันนี้เล่น AR พี่ใหม่พูดกับผมสิพี่
ทำไม
นึกว่าหลุด
อืม กำลังครับ
เดี๋ยวออกไปเช็คด้านนอกกันนะ
ตื้อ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 
ขับรถมาขับรถมา พี่ใหม่มีลูกซองยังเมา เนี่ยในม่านเนี่ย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 ม่านแถวเนี้ย โอเค AK อยู่นี่มาเก็บได้เดี๋ยวผมเก็บ AR อย่างเดียว พอแล้วเนี่ยผมพอแล้ว พี่ใหม่มีหมวกกันน็อกยัง
มีแล้ว
สำรองเอาหมวกสำรองมีป่ะ เก็บเลย ไปบวก ขับรถบวกดีกว่าไป เดี๋ยวฟาร์มยา ลืมไม่มียา เฮ้ยมันมีคนมาแถวนี้ก่อนเราแล้ว ไปพี่ใหม่ let's go แต่ว่า รู้สึกคนลงแถวนี้อยู่นะ
ลงเอส
คนลงเมืองอะเยอะใช่ไหมพี่ น่าจะมีจริงอ่ะดูได้จากร่องรอยอารยธรรม
มี มันเอารถชน
ใจผมนี่ขับรถเทพบอกเลย เฮ้ยเฮ้ย มีเสียงปืนมีเสียงปืน เดี๋ยวแวะก่อน อู้ดูดิ ไอ้เหี้ยคุณนึกว่าอยู่ พี่ใหม่เห็นไหมพี่ พี่ใหม่เห็นเป้าหมายไหมพี่ พี่ใหม่ พี่ใหม่เห็นเป้าหมายนะพี่
อ้าวกำปิดไมค์พูด
โอ้โหพี่ใหม่โก เฮ้ยนั่นเห็นไหมมันยืนยิงอยู่นะมันยืนยิงอยู่นะมันยืนยิงอยู่นะ
รถตำรวจเห็นอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย อับวับ
รถตำรวจไปไหนละ
นี่ไง เห็นไหมน่ะอยู่หน้าเราสองคันน่ะ
คนซ้อนมันเห็นไม่กว้างนะ
พี่เห็นไหมน่ะ มุม S N E N E
อ่าเห็นแล้ว ตาย
เฮ้ยเอ้ยอันนี้ไงตัวนึง
ลาดซะงั้น เออใช่ใช่ โอ้ ตัว
เฮ้ยขับรถก่อนไปขึ้นรถขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อนเร็วเร็ว ขับรถวนดูก่อนรอบนึง อ้าวพี่ใหม่พี่ใหม่พี่ใหม่นักขับวะวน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 แถวแถวเนี้ยวนวนวนดูเผื่อมัน ทำไมมันถึงลงไงประเด็นอะ วนดูวนดูเผื่อมันแบบดักหินดักอะไรเราเงี้ยวนดูเฮ้ยไม่ต้องวนไกลดิวนหาของเอาของมันก่อนโอ้โห
มันหันหน้าไปทางแถวนี้
ไปไหนพี่ไปเอาของมันก่อนไปไหน โอ้โหไปไหนเนี่ยพี่
ไหน
น่าเห็นไหมเห็นรถตำรวจหน้าไหม
ไหน เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไปขับวนขับวนขับวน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  วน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 
เหมือนจะสองคันหรือเปล่าวะ สองคัน
สองคันนี้จอดอยู่แล้วพี่มันนู่นมันอยู่นู่น จอดตรงศพจอดตรงศพก่อนแล้ว ไม่เฟี้ยวเลย
โอ้รถตำรวจเยอะจริง
ดีเลย อยากได้กระเป๋าชมพูมานานแล้ว
อู้มีเกาะเยี่ยมไปเลย
พี่ใหม่รถมาพี่ใหม่รถมาพี่ใหม่พี่ใหม่วิ่ง วิ่ง วิ่งเร็วขึ้นรถขึ้นรถ เร็วเดี๋ยวไปเอารถคันนู้นเร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวเปลี่ยนรถนะเดี๋ยวเปลี่ยนรถนะ เร็วเร็วเร็วเปลี่ยนรถเร็ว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 ขึ้น พี่ใหม่เห็นไหมเห็นไหมหลังหินหลังหิน ซ้ายซ้ายเราเนี่ยซ้ายเราเห็นรถไหม
เห็นเห็น
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เดี๋ยวขับวนให้ก่อน หามุมหามุมหามุม พี่ใหม่พี่ใหม่ลงรอยยิงดิลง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 แล้วรอยิงเนียนๆเดี๋ยวผมขับรถล่ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโผล่
โดนยิงโดนยิง ขึ้นรถครับ
เดี๋ยวขับรถไปรับแป๊บนึง รถไปไหนแล้ววะ
มันเข้าป่าไป
รถหาย รถอยู่นี่
เลือดไหลเลือดไหล
เติมยาเติมยา ทำไมรถไหลมานี่วะ ป่าไหนป่าไหนเมื่อกี้ผมยิงติดหัวมันไปอ่ะขึ้นรถขึ้นรถ
ป่าขวาทางขวา
ไหนวะ ไปไหนวะนะไปไหนนะ ไปไหนแล้ววะ
ยังไง
เอ้ยยิงดิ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 มาอยู่คนเดียวยิงดิยิงดิยิงรถมันก็ได้
ยังไงยังไง
เฮ้ยมันลงมันลงมันลง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เราอย่าลงนะเราอย่าลง พาวนมันก่อน
เป็นเกมที่ยิงปืนยาก ยิงสาด
เห็นไหมเห็นไหม
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
พี่จะตายเอาพี่ เอาไงจะลงบวกมันไหม เอาไงเร็วบอกผมก่อนเร็วจะลงบวกไหม
กลัวตาย มีคนเดียวเองเราลุมเลย เดี๋ยวลงตรงหินนี้นะ
พี่ลงเดี๋ยวผมล่อโอเคไหม เจอละ ล่อล่อนักล่อ เร็วพี่เร็วเร็วเร็วมันยิงผมอยู่
แตก
ไปเอารถมันไปเอารถมันเก็บของแล้วไปเอารถมัน